สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยสตอรี่นะครับ สวัสดียามเช้าๆครับผม วันนี้ก็มาล่ามวัวครับ นี่ครับ ข้างหลังนี่ครับวัวครับผม พอดีว่ามาล่ามวัวครับ ผมก็เจออะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับว่า มีอะไรอยู่ ในบวกน้ำนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับผม ตรงที่ผมชี้นะครับ บวกน้ำเล็กๆนี่ครับ ดูสิครับทุกคนว่ามันมีอะไรเอ่ย สังเกตดูให้ดีนะครับ ถ้าไม่สังเกตดูก็ไม่รู้นะครับว่าในนี้มันมีอะไรนะครับ เห็นไหมครับ นั่นครับนั่นครับ เห็นหางไหมครับนะ โอ้ตัวใหญ่มากครับ โอ้พอดีต้มเลยครับเนี่ย ตัวยังใหญ่เลยครับนี่ โอ้โห นี่ครับนี่ เห็นไหมครับ ตรงที่ผมชี้นะครับ ถ้ามองเผินๆจะไม่เห็นนะครับเนี่ย หาอะไรมาใส่ก่อนนะครับ แถวนี้มีอะไรใส่ได้บ้างครับผม โอ้นี่ก็ทานนะครับ ยังไม่เก็บ ทางนี้อะ ทางนี้ก็ถ่านนะครับ ยังไม่เก็บเหมือนกันครับผม นี่ครับผม เราได้คุแล้วนะครับ นี่ แนวใส่ของเรานะครับ ได้แล้วครับ แนวกินนะครับ แนวกิน อาหารเย็นนะครับวันนี้ <laughs> โอ้ยต้มนะครับ อร่อยครับ ไอช่อนครับนี่ ตัวยังใหญ่เลยครับไอช่อน ต้มนี่อุ้ยเนื้อช่ำๆเลย สุดยอดสุดยอดครับทุกคน หาที่ตั้งกล้องก่อนนะครับ ได้แล้วครับ ที่วางกล้องนะครับเอาตรงนี้แล้วครับ ทุกคนน่าจะเห็นนะครับเนี่ย ขยับอีกนิดนึงครับเนี่ย ได้แล้วครับ ไปเลยครับลุยครับผม จะเอายังไงเนาะ อุ้ย ตัวใหญ่มากเลยครับเนี่ย มีตัวเดียวนะครับ อุ้ย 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 ดิ้นแรงมากนะครับนะ โอ้ ดิ้นแรงมากเลยครับ เปียกหมดแล้วครับผมนะ โอ้ มันจะมีโพรงมันนะครับนะ อุ้ย โอ้โหย อื้อหือ กระเด็นครับน้ำ อื้อหือ จับก็ยากครับ มันลื่น <laughs> อู้ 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 นั่นครับ โอ้โหย ไม่เข้านะครับ อื้อหือ กะจะให้มันเข้าคุนะครับ มันก็ไม่เข้าครับผม โอ้ย ดิ้นแรงมากนะครับ ผมเปียกหมดเลยครับทุกคน หาที่ล้างมือก็ยากครับ <laughs> นี่ครับผม โอ้ย ตัวยังใหญ่เลยครับ ปลาช่อนครับผม ปลาช่อน ลาภปากแล้วครับ คืนเย็นนี้ครับผม เย็นนี้ลาภปากแล้ว ต้มนะครับ อร่อยแน่ครับผม ต้มครับผม อู้ ตัวใหญ่มากเลยครับ เสียดายครับ มันมีตัวเดียวครับผม ถ้ามีหลายตัวเดี๋ยว อู้ย หวานเจี๊ยบเลยครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม พอดีมาล่าวัวแล้วก็เจอไอ้ช่อนครับ ก็ลาภปากแล้วครับ คืนนี้ เย็นนี้ครับผม ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ